นะครับนะท่านอย่าทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องดีกว่านะครับนะท่านยังมาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมท่านยังจะมาตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเองท่านต้องรับผิดชอบการกระทำของท่านนะครับท่านอาจจะถูกปลดได้นะครับภายในตลอด24ชั่วโมงนะครับผมเรียนให้ท่านทราบนะครับ ท่านจะหัวขาดได้นะครับผมบอกให้ก่อนนะ ท่านยังไม่รู้ว่า แบ็คของพวกผมคือใครนะนั้นท่านอย่าล้อเล่นนะครับรองอธิบดี DSI ก็อาจจะปิวได้นะครับผมบอกให้ก่อนนะครับผมเตือนด้วยความรักและเคารพกันและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเอาสำนวนไปมอบกันดีๆวันพฤหัสนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่ต้องไปตั้งกรรมการสอบลูกน้องท่านเองนะครับการไปทำนะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปทำที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็เป็นไปตามคำสั่งและเป็นการที่ทำให้ต้องการให้สื่อมวลชนนะครับได้เห็นวิทยาการได้เห็นการทำหน้าที่ของทีมงานของ นะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความโปร่งใสในการเก็บตัวอย่างวัตถุพยานตัวอย่าง ที่เป็นตัวอย่างทางด้านวิชาการนะครับไม่ใช่ไปทำตามนะครับสิ่งที่ท่านพูดนะครับว่าเด็กเนี่ยนะครับไปทำผิดระเบียบหรือไปทำไม่ถูกต้องผมว่าท่านคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ท่านอย่าลองของ ท่านต้องรู้นะครับว่า ผมเนี่ยเด้งตำรวจมาไม่รู้เท่าไหร่ ไปดูประวัติผมได้นะครับว่าผมเด้งไปเท่าไหร่แล้ว รัฐมนตรีผมก็เคยฟ้องมาแล้ว นายกรัฐมนตรีผมก็ฟ้องกันมาแล้วนะดังนั้นท่านอย่าล้อเล่นนะครับตำแหน่งรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โตสำหรับผมนะครับผมเตือนท่านด้วยความเคารพนะครับนะเราด้วยความเคารพกันให้เกียรติซึ่งกันและกันท่านกินเงินภาษีจากผมนะครับท่านอย่าขัดขวางกระบวนการยุติธรรมทำอะไรอย่างตรงไปตรงมานะครับขณะนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม้กระทั่ง ข้าราชการทั่วประเทศอยากเห็นความจริงว่าน้องแตงโมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้น ท่านขวางพวกผมไม่ได้หรอกครับ นะท่านขวางพวกผม ท่านจะเจอวอศูนย์ทันที และท่านจะเหนื่อยนะครับผมจะบอกให้นะผมเตือนด้วยความเคารพนะครับนะผมเตือนด้วยความเคารพ ไม่เชื่อท่านลองไปถามผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อวานมีใครโทรหานะ เมื่อวานมีใครโทรหาผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมแล้วกันนะครับ นะท่านอยากลองก็ได้นะเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่โทรหาท่านก็ได้รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะหรือจะโทรหาเนี่ยวิษณุฉิมตระกูลก็ได้โทรหาอังสุเกะก็ได้หรือโทรหาเขมชาติก็ได้นะถ้าทุกคนยังดื้อดึงยังจะไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะขณะนี้เนี่ย เรามีการรับเป็นคดีสืบสวนสอบสวน 20/2568 แล้ว และอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ ก็เป็นผู้อนุมัติ นะครับให้มีการสืบสวนสอบสวนในคดีน้องแตงโมแล้ว ในการจะเอาผิดกับคนที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับดังนั้น ผมเตือนกันด้วยความรักเคารพนะครับ อย่าฝืนธรรมชาตินะถ้าท่านฝืนธรรมชาติ ท่านจะเหนื่อยนะครับนะผมบอกให้เลยว่าท่านจะเหนื่อยนะครับ พี่น้องครับ บางคนเนี่ยนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่า ทีมงานชมรมนิติกรรมนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง สิ่งที่ผมมอบหมายให้อาจารย์ปานเทพนะครับเป็นผู้ เฉลยข้อสอบ นะแล้วก็แจ้งความคืบหน้า ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบนะครับ ผมไม่สามารถบรรยายได้อย่างอาจารย์ปานเทพนะครับต้องบอกงี้ก่อน แต่เรามีหน้าที่ทำทางด้านเทคนิค นะครับ ให้ทีมงานของเรานะครับผู้เชี่ยวชาญของเรา ด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องกล้องวงจรปิดเรื่องมือถืออะไรพวกนี้ นะครับเป็นพื้นฐานของพวกผมอยู่แล้วที่มีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง ในการบูรณาการในการทำงานกัน นะครับสิ่งที่มีคนชื่ออลิสนะครับ ไอคนนี้ต้องไปฝึกใหม่ไปฝึกนะ ฝึกวิชาตัดต่อใหม่ไปฝึกที่จะมาเป็นหน้าม้าใหม่นะครับ ผม ให้ดีไอเชิญตัวนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชนครับว่าอลิสนะครับ ที่ออกมาปรากฏตัวต่อช่อง8ต่อไทยรัฐทีวีนะครับหรือให้สัมภาษณ์อะไรใครก็แล้วแต่นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราได้มีการยื่นรายชื่อนะ ให้เชิญนักข่าวช่อง8ที่เป็นคนสัมภาษณ์อลิส แล้วก็ มาสอบนะครับมาสอบนะ เชิญมาสอบขอความร่วมมือมาสอบ แล้วก็ให้แจ้งด้วยว่าอลิสคือใครบุคคลใด แล้วเราจะทำหมายนะครับ เรียกอลิสมาสอบปากคำที่กรมสอบสวนพิเศษ นะครับเพิ่งอลิสบอกว่าพร้อมที่จะมาให้ดีไอทำการสอบสวน เราก็ยินดีนะครับก็มาพิสูจน์กันว่าอลิสเป็นคนถ่ายภาพจริงหรือไม่นะครับเราพิสูจน์ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวคุณอลิสมาพบกับเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษ แล้วคุณอลิสก็จะได้รับโบนัสนะครับอย่างดีนะในการที่พิสูจน์ว่าคุณอลิสถ่ายเองหรือมาจากกล้องมือถือของน้องแตงโมกันแน่นะครับนะ กระบวนการเหล่านี้นะครับไปฝึกมาใหม่นะ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วนะครับ การขุดบ่อล่อปลานะครับ เราขุดมาเยอะแล้วนะครับแม้ทั้งการที่เอามือถือน้องแตงโมมาจากอเมริกาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนเนี่ยติดกับดักในการเข้านะครับ password หรือเข้าไอคาวนะ ก็ติดกับดักเราหมดนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยนะครับ มีโรเบิร์ต ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือการตัดต่อภาพนะครับนะอันนี้ เราก็มีทีมงานของเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดต่อภาพเชี่ยวชาญด้านการตัดต่อภาพเรื่องของนะครับการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์การตรวจสอบ นะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับของเราเนี่ยชั้นสูงกว่าของคุณแน่นอนเพราะของเราเนี่ยประสบการณ์20 กว่าปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ ผมเตือนทุกคนนะครับว่า บอกพี่น้องประชาชนนะครับคดีนี้นะครับ มีผู้เกี่ยวข้อง จำนวนมากกว่า200คน นะ มากกว่า200คนนะครับต้องบอกก่อนว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมเนี่ย มากกว่า200คนในการให้การสนับสนุนคนบนเรือ5คน นะครับ รายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องคนบนเรือเนี่ยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าผมมีหมดแล้ว ผมมีหมดแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับน้องแตงโมนะครับ ผมก็ทราบหมดแล้ว นะครับผมมีหน้าที่คือส่งข้อมูลให้อาจารย์ปานเทพ นำไปแจ้งต่อประชาชนทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ นะส่วนผมเองเนี่ยนะครับก็มาไลฟ์สดเสริมเพิ่มเติมอะไรที่อาจารย์ปานเทพ ขาดตก นะขาดตกไปนะครับนะที่มีเวลาน้อย2 ชั่วโมงนะคนดูไลฟ์สดถึง แสนกว่าคนเนี่ยถือว่า ไม่น้อยนะครับในคดีน้องแตงโมเป็นที่สนใจของประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับทุกสัปดาห์นะครับ เรามีหน้าที่ในการป้อนข้อมูลให้อาจารย์ปานเทพไปบรรยายนะครับไปเสริมความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนก็ติดตามนะครับช่อง New How หรือช่อง New One ของอาจารย์ปานเทพกับคุณเกษณีทุกวันอังคารวันศุกร์เวลา 6:30 ถึง 2 ทุ่มนะครับ เราก็ มีหน้าที่ทางนี้นะครับในการป้อนข้อมูลไปนะ ผมไม่บรรยายนะครับแต่ว่าเราจะช่วยในด้านทางข้อมูลเสริมไป สัปดาห์หน้านะครับผมเชื่อว่าวัน ศุกร์เนี้ย อาจารย์ปานเทพก็จะมีทีเด็ด หลายๆเรื่องนะครับเปิดเผยให้กับทุกคนทราบ นะครับแล้วก็ อาจารย์ปานเทพแกก็มีข้อมูลแล้วล่ะว่า แกรู้แล้วว่าใครเข้าโทรศัพท์มือถือนะแกรู้แล้วว่า ใครทำอะไรนะครับน้องแตงโมนะครับไปไหนมาไหนไปกับใครยังไงนะครับนะ ผมบอกให้เลยว่า แกรู้หมดแล้วนะเอาพูดให้ฟังก็ได้ว่าแกรู้หมดแล้วนะครับผมก็รู้หมดแล้วนะ ว่ามี นักการเมืองคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้อง คนไหนมาขอนะครับ ขอ ภาพโป๊น้องแตงโมใครมาขอ นะครับภาพลับอะไรต่างๆนะครับนะ เรามีข้อมูลหมดอยู่แล้ว มีใครโทรหาน้องแตงโมเวลาไหนเวลาไหนเราก็ทราบหมดแล้ว นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าหน้าที่การบรรยายเป็นหน้าที่ของอาจารย์ปานเทพนะครับแต่เพียงผู้เดียว เพราะผมจะไม่บรรยาย เรื่องเทคนิคต่างๆนะครับผมก็ไม่ให้ นะครับตัว ของเอกราชนะครับไปออกสื่ออีกแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้จะไม่เห็นเอกราชนะครับนะเอกราชหรือเอกเนี่ยนะครับไปออกสื่อช่องใดนะครับเพราะว่า เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ผมจะให้เอกราชหยุดการออกสื่อนะครับ เราจะไม่ให้เอกราชหยุดพูดง่ายว่าหยุดการออกสื่อ และจะทำทางด้านเทคนิคให้กับ อาจารย์ปานเทพนะดีกว่านะครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ย มันจะเกิดความสับสนไปหมดนะแล้วก็อยากให้เป็นเอกเทศด้วยนะครับนะก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับว่า คดีน้องแตงโมนะครับ นะ เรายืนยันนะครับว่า เราสามารถพิสูจน์ได้ว่า บาดแผลน้องแตงโมเนี่ยไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือไม่ใช่เฉพาะบาดแผลขาข้างขวานะครับ น้องแตงโมเนี่ยในข้อพับนะครับข้อพับหัวเข่า ถูกคนร้ายนะครับ ใช้ของแหลมเนี่ย ของแหลมแทงเข้าไปในขาเป็นรูนะครับ นะเป็นรูนะซึ่งหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ไม่ลงบาดแผลนี้นะครับ นะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมอนภพัฒน์ ถึงไม่ยอม ลงบาดแผล นะบาดแผลที่เป็นรูที่ข้อพับหัวเข่าของน้องแตงโมที่ถูกคนร้ายนะครับ ใช้ ของแหลมนะครับของแหลมคม แทงเข้าไปที่ขา นะครับจนกระทั่งไขมันเยิ้มออกมา อันนี้ก็เป็นบาดแผลที่สามารถยืนยันว่าถ้าเกิดจากใบพัดเรือทำไมถึงมีบาดแผลที่ขาตรงข้อพับ จน นะครับทะลุนะ เป็นรู นะลึกด้วยเป็นรูด้วยนะแล้วก็ไขมันเยิ้มออกมาผมถามว่าคนโดนใบพัดเรือทำไมถึงโดนแทงขา ทะลุ ออกมาไขมันเยิ้มได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราตั้งโจทย์ไว้ที่จะสู้คดีกับ หมอนภพัฒน์ ในคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่ 17 นะครับตอนเช้าที่จะมีการนัดพร้อมสืบพยานนะครับยื่นบัญชีพยานกับหมอนภพัฒน์ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับในเวลา 9 โมงเช้าที่ผมถูกหมอนภพัฒน์ฟ้องในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะแล้วก็ ในคดีเนี้ย เรามีการอ้างหมออ้างผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยที่จะขึ้นศาลกับคุณหมอนภพัฒน์นะครับที่ศาลจังหวัดนนทบุรีและเราไม่พิสูจน์กันว่า หมอนภพัฒน์เนี่ยนะครับ ให้การว่า บาดแผลน้องแตงโมเกิดจากใบพัดเรือหรือไม่ แล้วขาที่เกิดจากการถูกแทงเนี่ยนะครับที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยจนเป็นรูจนไขมันทะลักออกมาเนี่ย ทำไมคุณหมอนภพัฒน์ ถึงไม่ ระบุในใบชันสูตรการตาย นะครับนะถึงไม่ชันสูตรการตาย แล้วผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า คดีน้องแตงโม ขอเชื่อมั่นของ DSI ชุดนี้นะครับว่า จะมีการยื่นขอเป็นคดีพิเศษได้อย่างแน่นอน นะครับ จะมีการยื่นขอคดีพิเศษได้อย่างแน่นอนครับ ก็อยากจะบอกทุกคนครับว่า ขณะนี้ ผมแจ้งข่าวทุกท่านทราบนะครับว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้สอบแม่แตงโมเรียบร้อยแล้ว นะ กรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบคุณแม่แตงโมเรียบร้อยแล้ว นะครับสอบคุณแม่พนิดาเรียบร้อยแล้ว นะครับและคุณแม่พนิดาเนี่ย ประสงค์ที่จะให้ดำเนินคดีกับคนบนเรือทั้งหมดนะครับ ในข้อหาใหม่ คดีใหม่นะครับ นะ ผมเรียนให้ทราบนะครับ ว่าขณะนี้คุณแม่พนิดาเนี่ยคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย เข้ามาพบพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ให้ปากคำแล้ว ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคนบนเรือในข้อหาใหม่นะครับในคดีใหม่ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังทำอยู่ในขณะนี้ นะครับ นะ อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับว่า สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะ ทุกคนจะได้ นะครับเข้าใจเนาะ ว่าเราทำงานกันมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากครับ ขณะนี้ มีความคืบหน้าไปมากกว่า 60% ของการที่พบการกระทำความผิดของ บุคคลเหล่านี้นะครับจำนวน 4 กลุ่มนะ เราพบคนเหล่านี้จำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติด กลุ่มที่ 2 เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการค้ารถเถื่อน กลุ่มที่ 3 เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ นำน้องแตงโมไปขายนะกลุ่มที่ 4 เกี่ยวข้องกับกระบวนการเว็บพนันออนไลน์ กระบวนการทั้ง 4 กลุ่มเนี่ยนะครับมีเงินมหาศาล ในการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่เป็นนักการเมืองระดับรัฐมนตรีมีทั้งผู้ใหญ่ในตำแหน่งสวบางคน มีทั้งตำรวจระดับสูงนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทั้งระดับใหญ่นะหลายๆหน่วยมีทั้งระดับอัยการเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีนะผมต้องบอกว่ามีทั้งระดับอัยการเข้ามาเกี่ยวข้องนะในการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีน้องแตงโมนะครับ มีทั้งพ่อค้ายาเสพติดมีทั้งกระบวนการนะครับเกี่ยวข้องกับกระบวนการของผิดกฎหมายนะครับนะมันถึงมีกระบวนการเหล่านี้ มากถึง200คน นะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง นะแล้วผมบอกให้เลยว่า คดีนี้นะครับ มีการจับกุมได้จำนวนมากแน่นอนนะครับ นะผมยืนยันว่า กวาดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีการละเว้นนะครับ บอกเลยว่าถึงเวลา นะครับเมื่อเป็นคดีแล้วนะ จะไม่มีความเมตตาปราณีกับบุคคลใดเลย นะครับ คดีนี้มันเดิมพันกันด้วยชีวิตนะ ต้องบอกเลยว่า วันนี้นะ ผมก็ ไปเอาเงินออกมาอีกนะไปกู้เงินมาอีกล้านหนึ่ง นะไปกู้เงินมาอีกล้านหนึ่งมาทำคดีแตงโม นะกู้มาอีกล้านหนึ่งมาทำคดีแตงโมแล้วผมไม่รับบริจาคใครทั้งสิ้น ผมยอมควักกระเป๋าตัวเองอีกล้านหนึ่ง มาทำคดีแตงโม เพื่อจะกวาดนะครับกระบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซากนะ เพื่อให้มีการปฏิรูประบบกระบวนการทำสักทีในเมืองไทย มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะ มีนักการเมืองคุยกับว่าที่ประธานปปช.มีการซูเอียกันเพื่อจะต้องการเป็นประธานปปช.ถึงขนาดวิ่งหานักการเมือง วิ่งให้นักการเมืองช่วยเหลือคดีที่ถูกบิ๊กโจ๊กฟ้องร้อง นะร้องเรียนอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับความที่อยากจะเป็นประธานปปช.ถึงขนาดต้องไปร้องขอให้นักการเมืองช่วยนะครับทำอะไรอ่ะแล้วต้องการอยากเป็นปปช.ขนาดตัวเองอยากจะเป็นตำแหน่งประธานปปช.คุณยังไม่โปร่งใสเลยคุณยังไปพบกับประธานนะที่เป็นฝ่ายการเมืองเพื่อขอช่วยเหลือคดีที่คุณถูกบิ๊กโจ๊กร้อง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์ต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และวันนี้ปปช.จะพึ่งใครได้เมื่อตัวเองอยากเป็นประธานปปช.คุณยังไม่ให้การเมืองช่วย และมีคลิปหลุดออกมาจากหมาแก่ นะแมวสาว Inside Thailand อย่างนี้ และประเทศชาติจะเดินกันยังไงคดีสำคัญสำคัญอย่างตุนวินหลัดหลุดคดีตู้ห่าวหลุด โอ้โหคดีเว็บพนันหลุด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคดีแตงโมบิดเบือนกระบวนการทำอย่างบัดซบอย่างอัปยศนะครับ นะมีการล้มคดีกันเป็นทั้งกระบวนการมีการเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะ เรือของกลางนะครับ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนนะ เราได้ข้อมูลเอกสารรับมาฉบับหนึ่งนะครับนะ ปรากฏว่า เรากำลังพิสูจน์อยู่นะว่ามีการตัดแปะหรือไม่ นะเอกสารฉบับนี้ถ้ามีการตัดแปะเนี่ยโอ้โห ผมว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีดูไม่จืด นะเรากำลังพิสูจน์อยู่นะครับ ผมในวันพรุ่งนี้ผมจะให้ทนายความขอหมายศาลอาญานะครับขอเอกสารฉบับนี้ต้นฉบับจริงนะ จาก ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะ ถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่เราได้มาไม่ตรงกันกับฉบับที่เราได้มา เป็นเรื่องครับพี่น้องประชาชนครับ นะรับรองมีคนติดคุกแน่นอนนะครับกับการตัดแปะเอกสารทางราชการย้อนหลังนะครับนะผมไม่บอกว่าย้อนหลังเรื่องอะไร แต่รับรองว่าบันเทิงแน่นอนนะกระบวนการเหล่านี้นะครับ คุณอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะครับว่าคุณทำอะไรกัน นะ ผมบอกแล้วว่าคนดูกล้องวงจรปิดเนี่ย ชื่อแกะ เป็นตำรวจจราจรอยู่ในนครบาล นะครับ นะฟังให้ดีนะ คนดูกล้องวงจรปิดนะครับ นะภาพแสงและเงา ชื่อแกะ เป็นตำรวจจราจรอยู่นครบาล ไม่ใช่อยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ไม่ได้อยู่ตำรวจภูธรนนทบุรีนะครับ เป็นตำรวจจราจรนะครับ นะเรารู้จักดีที่เป็นคนดูนะครับกล้องวงจรปิดและดูภาพแสงและเงา ส่วนคุณดูกล้องวงจรปิดนะครับก็มาเบิกความที่ศาลแล้ว นะครับว่าไม่พบแตงโมตกเรือตอนไหน ไม่พบแตงโมตกเรือจุดไหนนะอันนี้ก็มีคำเบิกความในศาลอาญาไปแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยคดีเนี้ยนะครับ ผมบอกให้เลยว่า คนอยู่เบื้องหลังเนี่ยอันดับบิ๊กทั้งนั้น บิ๊กที่ว่าเนี่ย ถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยโอ้โหรับรองสะเทือนทั้งประเทศครับ นะ ผมบอกให้เลยว่าเป็นระดับรัฐมนตรีไม่พอยังเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วยนะครับนะ เป็นระดับรัฐมนตรีไม่พอที่สนิทกับนายปอเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย พรรคการเมือง นะใหญ่ระดับประเทศด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะครับพรรคเนี้ย เป็นพรรคการเมืองระดับประเทศและรัฐมนตรีคนเนี้ยนะครับ นะ จบการศึกษาด้านกฎหมายมาด้วย นะครับจบการศึกษาจาก ด้านกฎหมายมาด้วย นะครับ คุยกับนายปอเนี่ยโอ้โห เป็น10 นาทีพี่น้องประชาชน ธรรมดาไหมล่ะ นะเป็นหัวหน้าผมใบ้กันเลยว่าเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับระดับต้นๆของประเทศไทย นะครับจบการศึกษาด้านกฎหมายนะครับนะ ในกระบวนการยุติธรรมมานะ แล้วก็ เป็นรัฐมนตรี กระทรวงใหญ่ แถมอีกหน่อยคือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ นะในรัฐบาลยุคในรัฐบาลชุดนี้แหละนะในรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละนะครับนะผมใบ้ให้ขนาดนี้แล้วกันลองไปทายดูนะเป็นใครผมไม่รู้นะแต่ใบ้ให้แค่นี้พอว่านี่คือคนที่ดูแลนายปอนะรู้จักนายปอ สนับสนุนนายปอ คุยกับนายปอวันเกิดเหตุเนาะอันนี้คือคนหนึ่ง